กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเหยื่อนะคะ จัดให้ตามคำเรียกร้องจ้า ลูกค้าอยากให้อัปเดตเรดรันกันหน่อย เด็กๆสาขาฟาร์มคุณนายเดือน มีอะไรเบอร์ไหน ขนาดเท่าไหร่ มาชมกันจ้า เริ่มจากไซส์จิ๋วก่อนนะคะ ขนาด 0.3 ถึง 0.4 ไม่เกิน 0.5 เซนติเมตร ตัวนี้เป็นที่นิยมในหมู่สัตว์เลี้ยงขนาดเล็ก เหมาะมาก เพราะไซส์นี้ไม่ดื้อไม่ซน อ่ะหงายให้ดูกันนิดนึง ชมกันแบบใกล้ๆ ถัดมา เป็นเด็กๆขนาด 1 ถึง 1.5 เซนติเมตรนะจ๊ะ ความไวเป็นเรื่องของปีศาจชั้นใด ลูกค้าต้องไวกว่าเรดรันฉันนั้น ชั่งกันให้ดูจะจะตรงนี้กันไปเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะชั่งขนาดกล่องกันก่อนนะคะ จัดให้ดูขนาดกล่องก่อน ชั่งกล่องก่อน อ่ะ รีเซ็ตเรียบร้อย เริ่มกันที่ขนาดปริมาณ 20-30 กรัม เหมาะสำหรับเด็กๆทานน้อยนะคะ แฮมมา 28 กรัมแล้ว ไม่มีใส่น้อยกว่านี้แน่นอนจ้า ทางร้านจัดให้ปริมาณตามที่ลูกค้าเลือกสรรเลยนะคะ ต่อมาขยับความอิ่มขึ้นมาอีกนิดกับปริมาณ 50-60 กรัม ให้ดูความแน่นก่อน นี่ความแน่น วางปั๊บ สำหรับปริมาณ 100 กรัม ติดตามตอนต่อไปได้ที่เพจฟาร์มคุณนายเดือนนะจ๊ะ รักจ้า จุ๊บจุ๊บ